ค่ะ วันนี้น้องซีจะมาสอนวิธีการอัปเกรดแพ็กเกจนะคะ เริ่มต้นค่ะ เราเข้าไปที่ Login แล้วใส่ Username ที่เราต้องการอัปเกรดนะคะ หลังจากนั้นพอเรากด Login เข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเจอหน้าต่างของแดชบอร์ดแบบนี้ค่ะ เราต้องการทราบว่าตอนนี้แพ็กเกจของเราเป็นอะไร เราสามารถเลื่อนลงมาด้านล่างได้นะคะ มุมซ้ายมือตรงนี้ค่ะ ระบบจะแจ้งค่ะว่าตอนนี้แพ็กเกจของเราคือแพ็กเกจไหน ยกตัวอย่างเช่น User ของน้องซีเป็น White Package น้องซีต้องการที่จะอัปเกรดแพ็กเกจแล้ว น้องซีก็กดที่คำว่า Upgrade to Black ตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดเข้าไปแล้ว ระบบก็จะให้เราเลือกนะคะว่าเราต้องการที่จะอัปเกรดไปยังแพ็กเกจอะไร อย่างเช่น White to Black Upgrade White to Gold Upgrade White to Titanium Upgrade หรือ White to Titanium Pro Upgrade แบบนี้ค่ะ น้องซีต้องการที่จะอัปเกรดจาก White เป็น Gold น้องซีก็ขอเลือก White to Gold Upgrade แบบนี้นะคะ ระบบก็จะแจ้งค่ะว่า White to Gold Upgrade ต้องใช้เงินอยู่ที่ 700 ยูโรนะคะ และช่องทางการชำระค่าแพ็กเกจมีหลายช่องทางมากๆเลยค่ะ ช่องทางที่ 1 คือเราสามารถชำระค่าแพ็กเกจผ่าน Bitcoin ได้นะคะ หรือเราต้องการชำระผ่าน Ethereum ก็ได้ เป็น Gift Code หรือรหัสของขวัญก็ได้นะคะ และ Account Balance สำหรับสมาชิกท่านไหนที่มี Account Balance เพียงพอต่อการอัปเกรดแพ็กเกจก็สามารถใช้ Account Balance อัปเกรดได้เลยค่ะ หรือจะชำระเป็น credit card ก็ได้ และสามารถโอนเงินผ่าน Bank Transfer เข้าโดยตรงกับบริษัทเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ น้องซีขออนุญาตเลือกเป็น Gift ค่ะ เพราะว่าน้องซีได้รหัสของขวัญมาจากพี่สาวของน้องซีที่ต่างประเทศ น้องซีก็นำรหัสของขวัญที่ได้มาวางตรงช่อง Enter Code แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ระบบก็จะแจ้งว่า White to Gold Upgrade with Bonus น้องซีก็กด Submit Gift Code แบบนี้เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการอัปเกรดแพ็กเกจเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งค่ะ ระบบก็จะนำเรามากลับมาที่หน้าแดชบอร์ดเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ